Sunday Talent Talk.
ชวนคุยเน้นๆ ประเด็นมันๆ
ก่อนที่จะมาทำอย่างนี้ได้อะ UX UI 1 คนต้องมี skill อะไรบ้างคะ
ที่จริง อาจจะเป็น basic เนาะนะครับหนึ่งก็เหมือนต้องมีความแบบเหมือนเข้าใจความรู้สึกของคนนะครับเข้าใจว่าเอ้ยคนคนนั้นนะเข้ามาในแพลตฟอร์มของเราและเขาจะต้องเจอกับอะไรเป็นอย่างแรกแล้วอารมณ์ความรู้สึกที่เขาเข้ามาเขาจะต้องรู้สึกยังไง first impression เราต้องมีอะไรที่มันแบบ แจ้งให้เขาทราบก่อนเลยไหมอะไรเงี้ยเหมือนเราต้องเข้าใจความรู้สึกตรงนี้แล้วก็ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะไป ศึกษาเพิ่มเติมก็คือแบบไปแบบดูว่าเว็บไซต์อื่นเขาทำกันยังไงนะครับอันดับถัดมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การแก้ปัญหาอย่างเช่น user เข้ามาแล้วเหมือนแบบเขาแบบติด stuck ตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนเราต้องแก้ปัญหาให้ได้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดกับที่ user เขาประสบปัญหาหรือเปล่าอย่างเช่นเขาแบบซื้อของเสร็จแล้วอ่ะ แบบจะจ่ายตังค์อย่างเงี้ยเขาไม่หาปุ่มจ่ายตังค์ไม่เจออะไรเงี้ยเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะอันดับ3ก็อาจจะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยเราต้องมีแบบ เหมือนแบบความคิดสร้างสรรค์แบบความสวยงามการจัดรูปแบบองค์ประกอบของตัวหน้าเว็บให้มันเหมาะสมอย่างเช่นผู้ใช้เป็นผู้ใช้ที่สูงอายุอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยเราก็ต้องขยายตัวฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นไหมอะไรเงี้ยอันดับสุดท้ายที่ผมแนะนำก็เลย จะมีเรื่องของการเจรจาต่อรองอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราทำ product สัก product หนึ่งเงี้ยเราต้องมีการพูดคุยกับคนหลายคนหลายประเภทอย่างเงี้ยเราต้องรู้จักแบบเหมือนแบบการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นอย่างมากเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือน skill 4อย่างที่ผมแนะนำว่า เวลาแบบย้ายสายมาทำทางด้านนี้ครับก็ควรจะมีนะครับผม
ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ รอติดตามรายการ Sunday Talent Talk ในครั้งหน้าได้นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
Sunday Talent Talk.
ชวนคุยเน้นๆ ประเด็นมันๆ